หลายๆคนบอกว่าโค้ชคะหนูเป็นคนที่ไม่มีอารมณ์ขันเลย
หัวเราะจนเหงือกแห้งไม่ใช่
นะหนูเป็นคนที่แบบไม่สามารถจะทำให้แฟนหนูหัวเราะได้เลยค่ะทำยังไงดี
ต้องดูก็มาดิครับ
โค้ช <laughs> บอกทริคไว้เลยนะคะว่าสมมุติว่าถ้าคุณเนี่ยมีคลิปอะไรน่ารักน่ารักนะหรือคลิปน้องแมวน้องหมาคลิปเด็กตัวอ้วนๆนะคะ
อืม
ส่งไปให้เขาดูค่ะ
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้โดปามีนเขาหลั่งนะคะ
อืม
ให้ความรู้สึกมีความสุขของเขาหลั่งเมื่อคนเราหัวเราะ
อืม
ภาพทำไมเราถึงหัวเราะเพราะเรานึกไปถึงสถานการณ์ที่เราเห็น ที่เราได้ยินถูกไหม
ใช่
เมื่อสมองเรารับรู้สถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นเราจะเกิดความรู้สึกตามสถานการณ์นั้น
ใช่
นี่คือความลับของ ความสุขที่เกิดจากการหัวเราะ
ใช่
อืม
ถูกต้องเวลาเราหัวเราะปุ๊บเราจะมีความสุขทันทีนะครับไม่ว่าคุณจะแบบเศร้าแค่ไหนก็ตามนะคุณแค่ยิ้มก็ได้แค่ยิ้ม คือหลายคนมองว่ายิ้มไม่ได้หรอกไม่มีความสุขจะยิ้มได้ยังไง มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นผกผันกันนะมันเหมือนไก่กับไข่นะลองคิดตามโค้ชดีๆหลายคนคิดว่าเราต้องมีความสุขก่อนเราถึงจะยิ้มเราต้องมีความสุขก่อนเราถึงจะหัวเราะนะครับแต่ถ้าเราทำตัวให้มีความสุข นะแค่เราเปลี่ยนหน้าทุกคนลองยิ้มสิใครดูไลฟ์นี้อยู่ยิ้ม ยิ้มเห็นฟันก็ได้ไม่เห็นฟันก็ได้คุณจะรู้สึกว่ามันมีความสุขขึ้นมาจากนาทีเมื่อกี้ว่ะ ใช่ไหมเห็นไหมว่าการเคลื่อนที่กล้ามเนื้อหน้ามัดเล็กของเราเนี่ยนะกล้ามเนื้อใบหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผลกับอารมณ์
อืม
นะมันมีผลต่ออารมณ์โดยตรงเพราะนั้นแค่เรายิ้มมันก็มีความสุขและ ไอเสียงหัวเราะเนี่ย หรือรอยยิ้มเนี่ยมันเป็นโรคติดต่อนะครับ เป็นโรคติดต่อในทางที่ดีแปลว่า โดยพื้นฐานมนุษย์เรานะถ้าเราเห็นคนยิ้ม เราจะอยากยิ้มด้วย เคยเห็นไหมเวลาคุณดูคลิปที่เด็กมันยิ้มเด็กมันหัวเราะ คุณก็นั่งยิ้มไปด้วย คนก็ถามคุณยิ้มอะไรอ่ะคุณหัวเราะอะไร ก็เพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยาตอบสนองที่สมองมันสั่งให้คุณยิ้มเลยโดยอัตโนมัติเพราะว่าพอเห็นคนยิ้มปุ๊บเราจะยิ้มโดยธรรมชาติเพราะนั้นวิธีที่จะ ทำให้เขาอ่ะมีความสุข หรือรักคุณอ่ะมันง่ายๆเลยคือคุณยิ้มอ่ะ
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆนะคุณอยากอยู่ใกล้ใครระหว่างคนที่ทำหน้าธรรมดาคนที่ทำหน้าหน้าบึ้ง กับคนที่ทำหน้ายิ้ม นะยิ้มแบบยิ้มธรรมดาไม่ใช่ยิ้มสยองนะคือยิ้มแบบเหมือนมนุษย์ยิ้มอ่ะนะยิ้มธรรมดานี่แหละเราจะรู้สึกว่าสบายใจนะครับสบายใจรู้สึกเป็นมิตร ไม่มีลับลมคมในรู้สึกว่า มันไม่ตึงเครียดอ่ะถ้าคนทำหน้าบึ้งเรารู้สึกว่ามันต้องคิดอะไรไม่ดีแน่ๆเลย
เออใช่ใช่
มันเดี๋ยวมันจะด่ากูไหมเนี่ยพายุจะมาหรือเปล่านะเพราะนั้นหัวเราะมันดีต่อสุขภาพด้วยนะดีต่อเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายด้วย นะและคนอยู่ใกล้เป็นไงก็มีความสุขไปด้วยมันแผ่ขึ้นพลังงานดีๆไปอยากได้ไหมอยากได้ความรู้สึกดีๆอย่างเงี้ยเริ่มที่ตัวคุณโค้ชถึงบอกว่าคุณต้องรักตัวเองก่อนถ้าคุณไม่รักตัวเองอยู่ดีๆมึงจะขำได้ไหมอยู่ดีๆมึงจะยิ้มได้ไหมเราต้องรักตัวเองก่อน รักและรู้สึกขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรานะครับพลังงานตรงนี้มันจะขยายออกไปคนรอบข้างมันจะ คนนี้อยากอยู่ด้วยมันเหมือนดารา
อืม
ดาราเขาไม่ได้ดังเพราะว่าเขาหน้าตาดีนะ สมัยนี้คนดังๆเนี่ยมันคือมันวัดกันที่พลังงาน
อืม
คนนี้โอ้พลังงานดีว่ะออร่ามา charisma มาโอ้ยเห็นแล้วมันอยากอยู่ใกล้อยู่แล้วมันมีความสุขเราอยากอยู่ใกล้คนมีความสุขหรือมีความทุกข์ฮะความสุขใช่ไหมเพราะถ้าคุณเป็นศูนย์รวมความสุขได้เขาไม่ไปไหนหรอกเขาไม่ไปมีมือที่3แน่โค้ชรับประกันได้นะครับจากประสบการณ์
อืม
อย่าลืมนะครับมีปัญหาก็ทักโค้ชได้